ทุกคนวันนี้เราได้มาทดลองเรียนนะคะที่ ABC Cooking ค่ะ ซึ่งเมนูมันก็คือเมนูแบบfeel แบบ Japanese Hamburg เนี่ยแล้วก็มีออมเล็ตนะคะ คือในคอร์สตอนแรกเราจองอ่ะ4โมงถึง6โมงใช่ปะแต่ว่ามันจริงๆมันทำเสร็จในตั้งแต่ชั่วโมงแรกเลยนะคะ ก็เราเริ่มจากการหุงข้าวใดๆเนาะแล้วก็ทำพวกแฮมเบอร์กคือหลักๆแล้วมันก็จะใช้พวกเนื้อหมูอะไรอย่างงี้แล้วก็มีหัวหอมนะคะแล้วปั้นให้เป็นก้อนแล้วก็
ถ่ายรูป
ทำในส่วนของแบบตัวซอสเนาะแล้วก็ตัวของไข่ออมเล็ตซึ่งอันนี้เราก็ถ่ายตอนที่เราทำไข่ออมเล็ตมา
ถ่ายเดี๋ยววิดีโอค่อยถ่ายตอนลง
ก็จะแบบแอบยากนิดนึงเพราะว่าเราไม่เคยทำไข่ออมเล็ตแบบว่าให้มันเยิ้มๆมา feel แบบ เคยทำแบบไข่เจียวแต่ไม่เคยทำแบบนี้เนาะซึ่งโอเคเราก็ค่อยๆทำไปนะคะ
วนไปเรื่อยๆเลย
แล้วอยากรู้อะค่ะถ้าเราอยากทำเป็นม้วนแบบอย่างนั้น
เนื้อไข่ไก่อาจจะต้องเยอะกว่านี้แล้วก็ต้องใช้ไฟแรง
อ๋อ
ไฟแรงเป็นเตาแก๊สได้ยิ่งดีค่ะก็วนไปแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆวนไปจนเริ่มสุกนะคะเราก็เริ่มค่อยๆตบ แบบ
ตบจากบน
ได้แล้วแต่เราถนัดจะตบเข้าหาตัวก็ได้หรือจะตบออกก็ได้ค่อยๆกระเทาะมันต้องกระเทาะกระทะค่ะให้ไข่มันเด้ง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 ไปเรื่อยเออแค่นั้นแหละ
ทุกคนแฮมเบอร์กเสร็จแล้วน่ากินมากเลยอะเออแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่บอกสูตรนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนแบบได้มาลองทดลองเรียนกันนะคะอันนี้เราก็ทำการเทไข่คนลงไปอุ๊ย
มันต้องปรุงสาม ไม่ได้นี่ไง นี่ ไม่ทำกับโรยสวยกว่าอีกแล้ว
ใช่ติดตามได้เลย
น่ากินมาก แล้วก็โรยตกแต่งด้วยโอ้โฮแบบอื้อฮือมันแบบ full option จริงๆคือกินแล้วมันอิ่มแบบอร่อยมากๆคือ homey คืออยากทำขายสุดๆเลยค่ะ